เหตุการณ์ล่าสุด อืม เหตุการณ์ล่าสุดค่ะทุกคน สดๆร้อนๆ
อร่อยไหมแก
เพิ่งกินเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะเออ
เพิ่งกินเป็นครั้งแรก
โอ้ อร่อยไหมหมู อร่อยไหมจ๊ะ
โอ้ โห อันนี้คือ
งั้นพ่อกินด้วย
คือเด็กทุกคนต้องกินใช่ไหม
อืม โอ้กินด้วย
เสริมโปรตีนใช่ไหมคะ
อืมพ่อกินด้วย
<laughs>
อ่าอร่อยจังเลยชมพ่อมันจะกินไอ <laughs> อร่อยจังเลยดีนะไม่ <laughs> โอ้โหน้ำลาย ดีนะ ไม่ไปเหยียบอะไรมาเนี่ย
อ้าว อิ่มแล้วเหรอ
พอแล้ว โชว์พุงพอแล้ว โอ้พอแล้วเนาะ
โอ้โห
รับแคลเซียมแต่เช้าเลย เออ รับความเค็มแต่เช้าเลยดูสิสะอาดเลยเนี่ยโอ้ยสะอาดเลยเอ้า สะอาดเลยเหรอหมูเอาหนูทำยังไงหนูทำยังไงก่อนอ่ะหนูทำยังไงก่อนอ่ะดูดูดูทุกคนดูดูดูอ่ะหนูทำยังไงทำให้ดูหน่อยสิทำไมเอาขึ้นไปถึงปากได้ลูก อาจะอ่ะทำยังไงทำให้ดูหน่อย เอามือออกทำทำให้ดูหน่อย
เฮ้ย
ใจยากแท้
เฮ้ย
ช่าง